สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะพูดเรื่องฟ้าทะลายโจรอีกเวอร์ชันหนึ่ง คือพูดถึงฤทธิ์ลดการอักเสบของฟ้าทะลายโจรนะครับ มีการทดลองในคนไข้โควิด สิบเก้า ที่ไม่อยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด ฉีดวัคซีนสองเข็มพวกนี้ได้ฟ้าทะลายโจรกับยาหลอก ปรากฏว่าผู้ที่ได้ฟ้าทะลายโจรวันที่ห้าไปแล้วเนี่ยพบว่า ซี อาร์ พี หรือว่าสารที่บ่งถึงมีการอักเสบอะไรพวกนี้น้อยกว่า สิบ ซี อาร์ พี น้อยกว่า สิบ เทียบกับยาหลอก ซึ่งแทบไม่ลดเลย ดังนั้นฟ้าทะลายโจรจึงมีฤทธิ์ลดการอักเสบได้ดีกว่ายาหลอกนะครับ สเปรย์พ่นคอฟ้าทะลายโจรก็เช่นกันลดการไอลดการเจ็บคอได้ รอยแดงอักเสบที่คอก็ลดลงหลังจากพ่นสเปรย์ฟ้าทะลายฟ้าทะลายโจร จึงทำให้มั่นใจไว้ได้ว่าช่วยลดการอักเสบได้ดีฟ้าทะลายโจรเนี่ย คนไข้โรคไตจะคันมาก เพราะผิวแห้งผื่นแพ้อะไรพวกนี้ที่ผิวหนัง ขณะนี้มียาทาฟ้าทะลายโจรช่วยเรื่องผื่นคันได้ดีในผู้ป่วยโรคไตด้วย ได้ผลดีมาก กรณีกินฟ้าทะลายโจรป้องกันโควิด ไม่ควรจะใช้ ใช้เฉพาะกรณีเราป่วยแล้ว จึงจะใช้ฟ้าทะลายโจรในการฤทธิ์ลดการอักเสบ เช่นเป็นหวัดเจ็บคอน้ำมูกจามอะไรพวกนี้ก็ใช้ฟ้าทะลายโจรได้หลังจากป่วยแล้ว แต่ไม่ควรจะใช้ป้องกัน เพราะมีไข้ปวดเมื่อยได้ผลดีมาก ใช้แอนโดคาโฟไลแอนโดกราโฟไลจากฟ้าทะลายโจรประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันก็พอ ถ้าอาการน้อยๆใช้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันก็น่าจะพอแล้ว ปรับขนาดได้ตามอาการของผู้ป่วยนะครับ ที่น่าเป็นห่วงคือในอนาคตในอนาคตถ้าสิทธิการรักษาครอบคลุมแบบทุกวันนี้นะครอบคลุมเกือบทุกโรคเลย อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าระบบของเราอาจจะร่มแน่นอนไม่มีเงิน บ้านเราเสียภาษีกันน้อยเงินอาจจะไม่พอระบบร่มกระทบถึงเราได้ ในอีกไม่เกิน ยี่สิบ ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองป้องกันจะดีที่สุดนะครับ การป้องกันมีทั้งป้องกันโรค ป้องกันไม่ให้โรครุนแรงอะไรพวกนี้ เช่นลงไตลงอวัยวะสำคัญ แม้การล้างไตฟรี แต่จริงๆก็ดูไม่ฟรีมากหรอก เพราะว่าค่าเดินทางก็ต้องเสีย ค่าญาติติดตามมาเฝ้าต้องเสียการเสียงานอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่ง ถึงจะได้ยาดียังไงก็ไม่กลับมาปกติแล้ว นะครับ ในพวกโรคไต ดังนั้นการดูแลสุขภาพ ถ้ายังไม่เป็นขออย่าให้เป็นดีที่สุด ถ้าเป็นแล้วก็ระมัดระวังอย่าให้แย่ลง บางคนรู้เท่าไม่ถึงการซื้อยามากินเองอะไรพวกนี้ ซื้อยาขับปัสสาวะมากินเอง ทำให้การทำงานของไตแย่ลงได้ โดยไม่มีข้อบ่งชี้ ทำให้ป่วยหนัก เสียชีวิตได้นะครับ โรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขในในขณะนี้ก็คือโรคไต โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง สามโรคนี้เป็นปัญหาใช้เงินมากในระบบสาธารณสุขของเรา ถ้าเป็นความดันสูงกินฟ้าทะลายโจรได้ไม่เป็นไรนะครับ พอดีขึ้นก็หยุดยาฟ้าทะลายโจรได้ ไม่ได้มีผลกับความดันโลหิตสูง ถ้าจะกินก็กินตามความจำเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมของแอนโดรกาโฟไลด์ต่อวันนะครับ แล้วแต่อาการหนักเบา ถ้าหนักมากก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ เบาหน่อยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ถ้าเป็นหวัดธรรมดาก็แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันก็น่าจะพอนะครับ ปกติถ้ากินฟ้าทะลายโจรใน สามสี่ วันถ้าไม่ดีขึ้นนะครับ ควรจะไปพบแพทย์ซะนะครับ เพราะว่าคนไข้บางคนเนี่ยอาจจะอาการหนักขึ้น อาจจะวินิจฉัยผิด ไม่ได้เป็นโรคเบาๆ เช่นหวัดหรือว่าโควิดก็ได้ คนไข้โควิด สิบเก้า กินได้เต็มที่ไม่เกิน สิบสี่ วันนะครับ กินฟ้าทะลายโจรไม่เป็นไร ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ ฤทธิ์ข้างเคียงที่พบบ่อยก็แขนขาชาอะไรพวกนี้ ถ้ามีอาการดังกล่าวก็ต้องดูว่ากินโดสสูงเกินไปหรือเปล่านะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ